อ่ะสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องป้าท้ายบ้านนะคะ
จะพูดอะไรแล้วจุดธูปไปเฉย
พี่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 มาดูตรงนี้
ไหนจุดธูปนี่ไง
นะ ศูนย์สองศูนย์
เนี่ยตัวนี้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 
ตัวนี้ตัวนี้
ตัวไหนคะ
นี่ตัวนี้ตัวนี้เนี่ย
อ๋อ
อ๋อ
ดูจุดตัวนี้ดู
อันนี้ใช่ไหมป้า
สี่ศูนย์สี่โอ้เลขหาม
อืมอ๋อ
ให้ดูเฉยๆเขาบอกอ่ะเอ๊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 ะ
อืม ได้อยู่
แล้วไปดูดูตรงแม่โสระพีนะ
เออ
อ่าไป
พี่เน่ง
อ่ะ
ย้ายที่แล้วค่ะตอนนี้
ไป ไปดูตรงเจ้าแม่
คนลุกพี่เน่งยังมาพี่เน่งได้ยินเสียงมากเลย
ดู
พี่เน่งได้ยินเสียงพี่เน่งยังมา
อ่านี่นะคะ เอฟ ซี ป้าจุดได้นะคะ นี่นะคะเราไปดูตรงเจ้าแม่โสระพีกันนะคะ เอฟ ซี
คนจุดคน ดูดูเลยนี่ตรงนี้นะแล้วไปดูแม่โสระพี
โอ้
เออ
เดี๋ยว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 ไปดู
ไอ
ได้ยินมาจากไหน
เลยไม่ได้ขยับไปไหนเลย
อ่ะ
เหรอ
เออ วางตำแหน่งเดียวกันเป๊ะเลยไปดูไม่เชื่อ
อ่านี่แหละคน ดวงกำลัง ขึ้น อีเหน่งได้ยินเสียงถึงก็วิ่งข้ามมาเลยนะ
เหรอ
เออ
โอ้
เออ
ดูงวดนี้จะหมดเท่าไหร่เนี่ย
เอ้ยต้องบอกว่างวดนี้จะได้เท่าไหร่
เสียงร้อง ปลาร้องเสียงหลงเลยนะเนี่ย
เอ้ยมาไทยแนน ตัวเดียวกันเหรอ บาส โห นี่นะคะ กระถางตรงโน้นกระถางนี้ตัวเดียวกันนะคะ
ขนลุกเลยอ่ะ
โอ้นี่นะคะ อ๋อนี่นะคะสิ นี่ นี่นะคะ เอฟ ซี จ๋า เลขนี้เลขตัวเดียวกันกับอ่า จุดองค์ปู่ปาริขิตนะคะ เอฟ ซี กับเจ้าแม่สรพีนะคะ จุดในเวลาเดียวกันนะคะจุดตรงโน้นก่อนแล้วก็มาจุดตรงนี้ธูปยังไม่หายเลยนะคะ เอฟ ซี อืม อ่ะนะครับ อ่ะ อ่ะนี่นะคะเอฟ
ยังไง
ซี ตัวเดียวกันเป๊ะเลยเป๊ะเลย
เอ๊ะเลยเหรอ โอ้
โอ้โหไปดูเลย
เอฟ ซีแชร์ไปแชร์ไป
โอ้โหแชร์ไปเลยแชร์ไปแชร์ไปโอ้งวดนี้งวดนี้
แชร์ไปนะงวดนี้นะ เมื่อกี้นะครับรางวัลที่สามนะครับเหมือนมานะฮะ
เออ เออ งวดนี้ก็
อันนี้รางวัลที่หนึ่ง
ที่หนึ่งที่สอง
รางวัลที่หนึ่งที่สองเนาะ
เออ
สาธุสาธุนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะฮะตรงนี้นะ
เออ ไปไปดูเลยแล้วเราไปดูจ่าเอ็มหน่อย ถึงก็ ได้ยินเสียงโห่ก็เลยลงมาเป็นไงเป็นไง
โอ้
โอ้เป็นไง
โอ้ เอฟ ซี
โอ้โห เป็นไง
ครับโปรดใช้วิจารณญาณนะครับผม รางวัลที่สามไปแล้วนะครับงวดเมื่อกี้
เออ ใช่
ไม่ธรรมดานะครับป้าแตนเนี่ย
เออ โปรด นี่
ขอให้ขอไม่ยาก
โอ้เนี่ยนะ สาธุสาธุนะครับกับองค์ปู่นะครับ
อ่ะนี่นะคะเลขเดียวกันนะคะองค์ปู่ปาริกิตนคราช นี่นะคะก็วันนี้ขอให้เอ่อเจ๋งเจ๋งเจ๋งสาธุสาธุนะคะ เอฟ ซี นะคะเอฟ
ว่าไม่ย่าให้
ซี โอ้โห
เราก็นี่แหละให้ในแนวทางให้แนวทาง
นี่นะคะ
ก็อยากให้ เอฟ ซี ได้นั่นแหละก็บอกว่าให้หลั่งไหลเข้ามาเหมือนอยู่ที่กกอก ป้าบอกไม่ยากแล้วมันออกมันตรงกันเลย อะไรมันจะบังเอิญขนาดนี้
นี่นะคะสิ
เพิ่งเห็นนี่แหละเนาะตัวเดียวกัน
วันนี้ลอตเตอรี่เข้ามาสงสัยจะดึง
ดึงเลยดึงเลย
อืม
ป้าหยิบ ป้าหยิบมาสองคู่ใช่ไหมอีกคู่หนึ่ง
ไม่ไม่เออป้าป้าไม่ป้าจุดตรงนี้แล้วก็ไปเอาใหม่
อืมหยิบมาหนึ่งก่อน
ไปเอาใหม่
ใช่
ก็จุดตรงนี้
อยู่ในถุงนั่นแหละ
จุดแล้วก็ไปเอามา
ไปเอาแล้วก็ไปที่นู่นป้าก็เลยบอกว่าไม่ยากยาชีมามามาขอน้ำกัน
อืม
ก็ไป ไปช่วยกันพูดกับช่วยกันเว้าน้ำไม่ยาก อธิษฐานด้วยกันว่าขอ ในเด้อย่าเด้อเหมือนคนที่เขาหลังเขาเหมือนอยู่ที่กกอก ที่แบบมาไม่ขาดสาย แต่มาจำปาดงนี่ก็ไม่ยากก็ต้องดึงมาไม่ให้ขาดสาย ขอให้เขาได้โชคได้ลาภ ว่าบอกว่าให้โชคป้านี่แหละ ให้โชคป้านี่แหละก็เลยออกมาแบบนี้เลยด้วยกันเลย มันบังเอิญขนาดนี้
ฝั่งโน้นลุงก็ทำงานนะคะสิ
บังเอิญขนาดนี้
เหมือน
เนี่ยนะ
นะคะเอฟ
เหมือนรอบที่แล้ว
ซี ทุกท่าน
วันอะไรนะที่ ไอ้ แม่ราตรีเนาะ
อ่าใช่
จุด จุดคนละที่ แต่เลขเดียวกันเป๊ะเลย ออก
เนาะ
ออก ต่างประเทศเนาะสาม
ออกหวยลาวเหรอ
ไม่
ต่างประเทศเหรอ
น้อย
น้อย
น้อยน้อยน้อย
น้อย
พอหวยรู้ดี
น้อย น้อย
อืม เอฟ ซี
อันนี้นะคะสิ
มันบังเอิญขนลุกเลยเมื่อกี้
เราเราพูดได้ไหมเนี่ยตัวเลขนี่หรือว่าให้ เอฟ ซี ดูเอา
ให้ให้ เอฟ ซี ดูเอา
เอาดูเอาเนาะ
อืม อืม
ดูเอา
เอาซูมเข้าไปดูให้ โอ้เลขสวยด้วยนะ
เลขหามลองไล่ไปที่วันไหนหวยออกถ้าออกวันอาทิตย์โอ้โหทุ่มเลย ถ้าเป็นวันอาทิตย์จะออกหาม
วันอาทิตย์เหรอ
ถ้ามันเป็นวันอาทิตย์
วันอาทิตย์ใช่ไหม
ไม่ไม่ลองไล่ไปดูว่ามันออกวันไหน
อ๋อวันอาทิตย์ดู วันนี้วันที่ยี่สิบแปด
วันนี้ยี่สิบแปดวันนี้ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้า ที่หนึ่งใช่ไหม
สามสิบหนึ่งครับวันที่หนึ่ง ก็ไม่กี่ไม่กี่วันแล้วนะครับ เอฟ ซี
นี่นะคะสิไปเราไปดูตรงนู้นกันต่อนะคะสิอันนี้นะคะสิวันนี้อากาศ
ตามดูนะฮะ ตามก็
หนาวมากเลยนะคะฝนตกตั้งแต่เช้าดีนะ อ่า ไปทำโรงทานกลับมาแล้วนะ ก็ยังเจออากาศ มืดครึ้มนะคะวันนี้ เดี๋ยวเราจะเดินไปเอารถเข็นตรง ต้นกล้วยรั้วกินได้ของเรานะคะ เราจะเอามาเข็น หม้อนะคะสิ เข็นหม้อ นี่ค่ะเราจะมาเข็นหม้อ วันนี้อากาศหนาวมากเลย ค่ะ นี่นะคะ พริกที่เราปลูก นี่นะคะ มะเขือ แห้งแล้งมากเลย นี่นะคะรั้วกินได้ของเราเป็นต้นกล้วย ป้าท้ายบ้านเป็นคนชอบต้นกล้วยนะคะสิกล้วยชอบมาก นี่นะคะรั้วกินได้ฟัง ก็ท้ายๆคลิปก็ โอ้ยกล้วย นี่นะคะจะจะได้ทานแล้วนะคะ รั้วกินได้ของเรานี่นะคะสิ ป้าท้ายบ้านเป็นคนที่ชอบ สวนกล้วยมากเลยนะคะสิ นี่นะคะสิ กล้วยรั้วกินได้ของเรานะคะ เอฟ ซี คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะฮ่าฮ่าฮ่า ไป เราจะไปลากหม้อไห ลากทุกสิ่งลากทุกอย่าง นี่นะคะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะที่เราจะไปลาก หม้อ มาจากโรงทานนะจะเอาไป ล้างนะคะสิ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ